ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้มีคนแอบส่อง มีคนแอบดู การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนและอุปถัมภ์เรื่องงานนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆที่ทำนะคะ โปรเจกต์อะไรที่จะนำเสนอมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ช่วงนี้ฝันดีฝันแม่นเซนส์ดี เซนส์ดีเซนส์แรงนะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องกังวลใจไม่สบายใจเกี่ยวกับสุขภาพของคุณแม่ ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจาก หรือมีโอกาสได้ไปงานขาวดำในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ อาจจะเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือได้เดินทางไกลนะคะ ในช่วงนี้ หลายๆคนในช่วงนี้นะคะ รู้สึกมีเรื่องไม่สบายใจหงุดหงิดใจนะคะ มีคนแอบส่อง มีคนแอบมอง มีคนแอบเพ่งเล็ง หรือหรือหลายคนอาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุแม่ของคุณ ทะเบียนรถ และอายุคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชคเลขหน้าไพ่ หนึ่ง สาม หก ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ